ค้าที่คาชานะครับ หาดทรายขาวเรียบร้อยนะครับ สองท่านนะครับ วันนี้เดินขึ้นยอดเขาถนนคลองพร้าวนะครับ ด้านหน้าเราจะเห็นยอดเขาที่เราจะไปนะครับแถวสูงๆแหลมๆนั่นแหละครับ นะฮะอันนี้เราเห็นแล้ววาร์ปหายไป ค้าเลือกข้าวแกงเพื่อวันแพ็คขึ้นไปกินบนยอดเขานะครับ นะตอนนี้ที่ร้านแกงส้ม ครับมีอาหารการกินมากมาย
Get one
ครับเราเจอลิงระหว่างทางก่อนจะขึ้นยอดเขานะครับ Good morning แล้วนะครับก็เตรียมอาหารเตรียมน้ำเพื่อจะขึ้น เข้าป่าขึ้นเขากันนะครับ ก็คือจอมปลวกนะสูงเท่าหัวเลยนะครับ เดี๋ยวระหว่างทางก็จะเห็นจอมปลวกนะครับเดินหาอาหารกัดเศษไม้มาเป็นอาหารครับ คุณเคซี่ก็ลองปีนแบบทาซานดูนะครับ ขึ้นไปดูเท่าที่ปีนได้ <laughs> เก่งมากครับ <laughs> Very good <laughs> พอแล้วมั้งครับเนาะแค่นี้ฮะ <laughs> เราก็มาถึงจุดชมวิวจุดแรกกันแล้ว ครับ พักผ่อนกันอยู่ตามอัธยาศัยแป๊บนึงนะครับ เชิญ ใช้ได้ไหม ได้ โอเค ขอบคุณครับ เก่งมากครับ very good <laughs> เคซี่ลองปีนเป็นแบบทาซานดู เยี่ยม
แค่นี้ก็พอ
ได้ได้ได้อ่าฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ให้ดูต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงครับ ก็จะปีนลงไปสัก10 เมตร เพื่อจะถ่ายรูปเก็บภาพอันสวยงาม เชือกข้างเอวไว้ครับ แล้วก็ลูดลงมาช้าๆนะครับ แล้วก็ถอยหลังมาเทนิดเทนิดลงมา
โอ๊ยป่วยเด้อ
ขาจะสั่นหน่อยนะครับ <laughs> ฮะอยากให้มาชมความสวยงามตรงนี้ครับ
งานนี้
เนี่ย เดี๋ยวเราถ่ายตรงเนี้ย มุมจะสวยมากครับ
ไอไปนั่นอะ ไปสกายวอล์ก กรุงเทพอะที่เป็น
อ๋อจับเชือกหน่อยครับ จับเชือกนิดนึง เอาหลังลงครับหลังลง
เป็น อันนั้นอะ ตัว
แล้วกระตู้กระจกนะที่เราเดินบนกระจกครับ
ไอ ใช่ค่ะ
โอเคใกล้ถึงแล้วครับ เดี๋ยวชมดู ค่อยๆลงคุณเกสซี่นะตรงนี้ต่อถ่ายภาพนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ขาสั่นเลยนะครับวันนี้คุณแอนแต่ก็สู้ๆนะครับ ดีมากเลยครับ
ไม่ไหว
ดูที่ขานะครับ
ขาสั่นหนัก เฮ้ย
ครับ ถ่ายรูปจากมุมมองตรงนี้จะเห็นหาดคลองพร้าวหาดทรายขาวครับนะครับที่ตรงนั้น
สู้ๆค่ะ โอ๊ย
เยี่ยมเยี่ยม ให้หน่อยครับใกล้ถึงยอดแล้วครับ ครับเราอยู่บนยอดเขาแล้วนะครับเราจะเดินต่อไป นะครับ
เนี่ยน้องสาว
ถึงยอดเสร็จเราก็ต้องลงมาครับเพื่อจะไปที่จุดชมวิวเพื่อจะถ่ายภาพสวยๆ นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงจะประมาณนี้นะครับ สำหรับนักเดินป่าที่ชอบมากับผมได้นะครับ แล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางของเราบนยอดเขานะครับที่สามารถถ่าย วิวได้360องศานะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ แอนลงมานะครับมายืนที่ชะง่อนหินตอนนี้เสียวมากเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ภาพสวย
ยัง โอ้ยขาสั้นน่ะ
คุณเคซี่ก็ลงมาถ่ายอีกคนหนึ่งนะครับ
พี่อะแบบที่หนูถ่ายพี่
เราจะเดินขึ้นกลับบ้านแล้วครับมาครับอีกนิดนึง มาครับ จุดสุดท้ายแล้ว ก่อนจะจบทริป